และท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าแนวคิดที่บอกว่า ซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วมาใส่เครื่องปรุงเนื้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ยังมีราคาถูกกว่าข้าวราดแกงหนึ่งจานซะด้วยซ้ำไป เป็นเรื่องที่ มันก็พอเข้าใจได้นะครับในช่วงภาวะที่เขายากหมากแพงเนี่ยนะฮะ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
ทีนี้เราจะมาดูกันถึงเรื่องของอ่ะไหนๆก็ข่าวไทยข่าวค่อยๆขยับเข้ามาเรื่อยๆนะจากอาเซียนเรานำด้วยเรื่องของชานมไข่มุกแล้วใช่ไหมทีนี้เข้ามาถึงเรื่องนี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ถึงวันนี้ ยี่สิบสอง สิงหาคมยังไม่รู้นะครับหมู่หรือจ่าว่าตกลงแล้วกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เนี่ย จะให้ผู้ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในประเทศไทยทั้งหมดห้าเจ้าเนี่ย ขอไปซองละสอง จะได้ขึ้นซองละหนึ่งหรือเปล่า คือถ้าผิดคาดใจดีกันเลยทิ้งทวนกันเลยแบบชนิดที่ไม่มองหรือว่าเห็นอกเห็นใจกันเนี่ยนะฮะก็ขึ้นไปเลยซองละสองบาท แต่ถ้าหากว่าอ่านะเจอกันคนละครึ่ง ผ่อนสั้นผ่อนยาวกันหน่อยก็ขึ้นซองละหนึ่งบาทแต่ไม่ว่าคุณจะขอไปได้ขึ้นซองละสองบาทอันนี้ดีอกดีใจแน่หรือขึ้นไปแล้วขอได้แค่บาทเดียวก็เอาเนี่ยนะมันคือการขึ้นราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครั้งแรกในรอบสิบสี่ปี และแน่นอนครับว่าการกระทบนี้กับคนมีรายได้น้อยและท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าแนวคิดที่บอกว่า ซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วมาใส่เครื่องปรุงเนื้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ยังมีราคาถูกกว่าข้าวราดแกงหนึ่งจานซะด้วยซ้ำไป เป็นเรื่องที่ มันก็พอเข้าใจได้นะครับในช่วงภาวะที่เขายากหมากแพงเนี่ยนะฮะมันทำให้หลายคนก็รู้สึกว่าเออนะ คือถ้าทำได้ก็ทำแต่จริงๆว่าแล้วบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่างที่เราทราบกันเนี่ยคุณค่าทางโภชนาการทางอาหารคุณค่าทางอาหารคุณค่าทางสารสารอาหารเนี่ยนะครับถ้าจะเอาเข้าจริงๆเนี่ยเทียบกันแบบ Apple ต่อ Apple เลยเนี่ยนะฮะยังอาจจะแพ้ข้าวราดแกงก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับคุณ สง่าดามาพงศ์ที่ปรึกษากรมอนามัยนะฮะพูดถึงเรื่องนี้ในช่วงที่กำลังรอครับว่าตกลงบะหมี่กึ่งสำเร็จสำเร็จรูปจะได้ขึ้นราคากันหรือเปล่าซึ่งก็ไม่รู้สัปดาห์นี้เนี่ยจะมีการเคาะกันหรือเปล่าเนี่ยนะครับคือบอกว่าไอ้การที่ไปทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไอ้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคุณซื้อมาเนี่ยนะครับแล้วเขาหาตัวสถิติมาจับเขาบอกอย่างนี้ฮะถ้าไปทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเฉลี่ย นะสัปดาห์ละสามซอง คุณจะทานจันทร์พุธศุกร์ก็ได้อังคารพฤหัสเสาร์ก็ได้หรือคุณจะทานติดต่อกันจันทร์อังคารพุธก็ได้เนี่ยนะครับแต่ว่าเฉลี่ยทานสัปดาห์ละสามซองเนี่ยนะ ถ้าปรับตัวเลขขึ้นเอากลมๆเลยนะขึ้นซองละสองบาทเนี่ยนะหรือถ้าเอาแบบเจอกันครึ่งทางขึ้นซองละบาทเนี่ยนะครับมันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นตกสัปดาห์ละหกบาท นะและในหนึ่งเดือนนั้นหมายความว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ยี่สิบสี่บาทอ่ะเท่ากับว่าคุณต้องจ่ายแพงละยี่สิบสี่บาทนะครับทีนี้พอต้นทุนที่มันสูงขึ้นเนี่ยนะครับก็เลยต้องมีการปรับตัวเองโอ้โหถ้าไปถามคนยากคนจนเดือนหนึ่งคุณต้องจ่ายขึ้นอีกยี่สิบสี่บาทกับการทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเฉลี่ยสามซองต่อสัปดาห์เนี่ยนะฮะก็ถือว่าสูงถูกไหมครับทีนี้คุณสง่าบอกอย่างนี้เอาไปดูค่าแรงขั้นต่ำนะครับค่าแรงขั้นต่ำทุกวันนี้จริงอยู่ตามกฎหมายบอกว่าขั้นต่ำสามร้อยแต่บางที่เขาไม่ได้จ่ายสามร้อยก็จ่ายสูงกว่านี้สี่ร้อยก็มีห้าร้อยก็มีเนี่ยนะครับสมมติค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทต่อวัน ต้องมีค่าเฉลี่ยอาหารละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ งั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของห้าร้อยเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทอ่ะช่วงกำลังเติบโตนะต้องการฮอร์โมนวันหนึ่งทานทานสามมื้อก็เท่ากับตกเท่าไหร่มื้อเท่าไหร่มื้อละสี่สิบบาทถูกไหมฮะพอมื้อละสี่สิบบาทเนี่ย ข้าวราดแกงมาได้ ว่าข้าวราดแกงตอนนี้เอาแบบไม่ต้องขึ้นห้างนะเอาแบบตามสตรีทฟู้ดตอนนี้ยังพอหาได้สำหรับจานละไม่เกินสี่สิบบาทอันนี้ไม่เอาไข่ดาวแล้วก็ไม่เอาน้ำเปล่าด้วยนะฮะเอ่อเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เองเนี่ยมุมที่เขาเปรียบเทียบตรงนี้เขาต้องการอยากจะเห็นอย่างนี้ครับว่าไอ้การที่ ต้องประหยัดต้องเขียมต้องรัดเข็มขัดโดยการลดการทานอาหารที่มีคุณค่าอื่นๆทั้งหมดแล้วมันเน้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่างเดียวเนี่ยนะครับมันก็จะกับร่างร่างกายได้แต่แป้งกับเกลือสองอย่าง นะฮะซึ่งอาจจะเท่ากับข้าวเปล่าเพียงแต่ว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยนะฮะที่รับประทานได้ไม่เหมือนข้าวเพราะมันมีอะไรเกลือถูกไหมฮะพริกผง เครื่องปรุงแล้วก็แป้งข้าวสาลีเป็นหลักเลยนะครับดังนั้นถ้าถามว่าเอา กินบะหมี่แบบซองสำเร็จรูปเนี่ยแหละนะฮะเติมเนื้อสัตว์โปรตีนไข่ไก่ผักลงไปเนี่ยนะฮะ ไอ้อย่างเงี้ยครบห้าหมู่สารอาหารมีเพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นแล้วนี่นะครับมันจะทำให้ต้นทุนอาหารเพิ่มขึ้นเฉลี่ยมื้อละ สิบห้าถึงยี่สิบบาท เบ็ดเสร็จสระตะยังไงถูกกว่าข้าวแกงแน่นอนเห็นไหมนั้นสิ่งที่ตอนนี้กำลังพูดถึงก็คือว่าไม่ว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจะถูกปรับเพิ่มขึ้นหนึ่งบาทต่อซองหรือขึ้นสองบาทต่อซองกับภาวะเศรษฐกิจที่ต้องเขียมต้องจำกัดรายจ่ายต้องตัดลดค่าใช้จ่ายและบวกกับสารอาหารเมื่อต้องเทียบระหว่างคุณจะหนีลดต้นทุนโดยการไปกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและไม่ใส่อะไรเลยกับการที่กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็ยังพอใส่เนื้อหมูเห็ดเป็ดไก่ผักอะไรเข้าไปบ้าง เทียบค่าใช้จ่ายหารกันแบบชนิดต่อมื้อต่อสัปดาห์ต่อวันบน ค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับยังไงก็แล้วแต่เออมันก็พอช่วยได้แต่สิ่งที่เป็นมุมมองของที่ปรึกษากรมอนามัยก็คงอาจจะมองอย่างนี้ครับว่าคือถ้าคุณจะลดต้นทุนคุณไปใช้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้แต่คุณก็ควรใส่สารอาหารอย่างอื่นเข้าไปได้เพราะคิดแล้วยังไงเนี่ยมันก็ถูกกว่าข้าวแกงนะฮะนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่เอามาเสนอท่านผู้ชมลองดูนะครับว่ายุคนี้เป็นยุคที่มันต้องคุยกันถึงเรื่องอย่างนี้กันจริงๆนะครับอาถามท่านผู้ชมครับนะครับ ระหว่าง <coughs> บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ใส่หมูเห็ดเป็ดไก่ปรุงแล้วตามใจชอบกับการทานข้าวแกงท่านผู้ชมคิดว่าอันไหนประหยัดกว่ากันอ้าวถามท่านผู้ชมแล้วนะครับท่านผู้ชมคิดว่าอันไหนประหยัดกว่ากันล่ะครับมีกันก้อนหนึ่งระหว่างไปซื้อข้าวแกงต่อให้ราดสองอย่างเลยกับการไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วมาใส่เครื่องปรุงหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรก็แล้วแต่ อันไหนประหยัดกว่ากันครับถามท่านผู้ชมนะครับลองส่งเข้ามานะครับถ้าบอกว่าข้าวแกงประหยัดกว่าก็พิมพ์ข้าวแกงถ้าบอกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใส่ เครื่องปรุงอะไรก็ว่าไปนะฮะอันไหนประหยัดกว่าลองส่งเข้ามาดูนะครับ